บนสวรรค์แล้วตอนเนี้ย
สวรรค์สวรรค์ อะไร
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
แล้ววันนี้เราอยู่กับเพื่อนออยนะคะ แล้วจริงๆเรามีใครบ้างคะ มีเพื่อนการด้วยค่ะ แล้วก็ตากล้องนะคะ คุณพีคนะคะ แล้วก็ยังมีอีก2คนกำลังตามมา
แล้วก็
วันนี้เราอยู่ไหนคะออย
วันนี้เราอยู่ที่ย่านตลาดพลูนะคะ แหล่งของกินกลางคืนของคนฝั่งธน ไม่มีใครไม่รู้จักเอางี้ดีกว่า
ใช่ไหม แล้ววันนี้เรามากับผู้ expert นะคะ ต้องเรียกว่าเติบโตมาจากที่นี่เลย เพราะเคยขายของที่นี่หรือเปล่า
ใช่ อยู่ตรงข้างทางรถไฟ
อยู่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เดี๋ยววันนี้ออยจะพาเรามากินแหลกตัวแตกกันนะคะ เริ่มกันที่ร้านไหน
หลับสบายแน่นอน
วันนี้ หลับสบายแน่นอน ไปดูกัน
ครับร้านแรกที่เรามาคือร้านอะไร
ร้านแรกคือ ไม่คือการอยากกินตับย่าง
อ๋อตับย่าง
ผ่านมาแล้วเห็นตับย่างกึ่นย่างพอดีก็เลย เดี๋ยวลองดูนี่เป็น
นิดาน้ำตกคอหมูย่างตลาดพลู
ยำน้ำตกคอหมูย่าง ก็คืออันนี้มันจะอยู่ในโซนที่เป็น ศูนย์อาหารตลาดพลู
ฉ่ำซอสมากกรึบกรับมาก ซอสเข้มข้นมากเลย แป๊บเดี๋ยวอิ่ม เรากินนิดเดียว
มาร้านต่อมาก๋วยเตี๋ยวเป็ดย้งฮุย ขึ้นชื่อเรื่องเป็ดต้องกินร้านนี้เลย
มาแล้วแก
หรอ เกี่ยวเหรอไฟ
โอ้
ลองนะ
อันนี้เป็นหม้อไฟเป็ดตุ๋น
เดี๋ยว
ดูดิ
สมาชิกเราครบแล้วนะครับ
อร่อยข้างล่างเนี่ยมีถ่านแดงๆอยู่
เฮ้ยอร่อยมาก เป็ดดีมาก เนื้อนุ่มมาก
แล้วแป้งบะหมี่อ่ะอร่อยมากหนึบมาก
บะหมี่อร่อยมาก
ชอบรายการไหนสุดครับ
ชอบไก่ ไก่ที่อยู่ในกะเพราอ่ะเอ้ยกระเพาะปลากะเพรา
มากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดชอบไก่เฉย
แต่ว่าเป็ดเขานุ่มนะ เราแค่ลืมจิ้มน้ำจิ้มแป๊บเดียวกินร้านอื่นต่อค่ะ ชอเล้งชอเล้ง มีผัดกระเฉดตลาด
หมี่กระเฉดที่แบบงั้นเอาหมี่กระเฉดรวมมาที่หนึ่งเลยแล้วกันเนาะหมี่กระเฉดรวมมาที่หนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นของเด็ดของเขาก็คือเป็นข้าวหมูหมัก
แกหมูพริกเผาไข่ระเบิดน่ากินมากเลยอ่ะ อาจารย์
น่ากินขนาดนั้นเลยเหรอ
มากเลยอ่ะ
หมูพริกเผาไข่ระเบิดที่
ข้าวผัดข้าวไข่ข้นปู แกข้าวไข่ข้นปูสั่งเอาสั่ง
ข้าวไข่คน
ข้าวไข่ขนปูคืออะไรวะ อันเนี้ยที่น่ากินมากเลยทุกคนเป็นข้าวผัดใช่ป่ะโอ้โหแล้วก็ปูตัวใหญ่ๆแล้วก็มีไข่ข้นนะทุกคน
ข้าวผัด
ต้องคำใหญ่ประมาณนี้
อ๋อ
น่ากินมาก
แต่ว่ามันร้อนไปอ่ะ
perfect มาก ร้อนไม่สามารถพูดได้
แต่พ่อไม่ได้ถาม
กลมกล่อมมากแล้วข้าวอ่ะมันร่วนกำลังดีแล้วก็ปูดูดิดูชิ้นปูดิ อือหือ
เต็มคำ
ร้อน อร่อยมากค่ะอันนี้คือ signature ของเขาใช่ไหม
อืม
ใช่ผัดกระเฉด แล้วมีไข่แดงด้วย กลมกล่อมมากเลยอ่ะ มันนัวเนาะมันนัว เราจะไหวต่อไปร้านอื่นไหมเนี่ย
นั่นสิเราแบบไม่บรรยาบรรยังเลยเหรอเรา
ตายแล้วแกเอ้ยมันเยอะมากจริง
มันสดมาก หอยอ่ะสดหอมไม่คาวเลย
อยู่นี่ดู
และนี่ก็คือน่ากินมากอีกอัน
ดูดิ ดูหอยดิ
โอ้ยหอย
หืม
ให้แบบเยอะแล้วตัวใหญ่มาก
ไข่มันดูกรอบมาก
เราต้องลองชิมแบบกรอบๆด้วย
บ้าอร่อยมากไปแล้วอร่อยเกินไปอ่ะ
อยากมีบ้านอยู่ใกล้ร้านนี้จังเลย เออ
เอาล่ะ
เดี๋ยวถ่ายไปให้เพื่อนดู
เออถ่ายไปให้บิว
ลีลา
บิวต้องแบบ
อันนี้อร่อยมาก
กี่รอ
หอยแบบรสชาติแบบควบคุมจักรวาลเลยแก
จริงปะ
ถึงทางรถไฟแล้ว และรถไฟกำลังมาแล้ว bye bye รถไฟ
บายบาย เราต้องได้กินไข่แล้วเอ้ยไม่ใช่หมายถึงเราต้องได้กินไอติมไข่แข็งแล้ว
ไอติมไข่แข็ง
ถึงยัง เฮ้ยนั่นไงน่ารัก
จะบอกว่าคือมันเป็นไอติมกะทิ มันไม่ได้อร่อยที่สุดในย่านนี้นะมันอร่อยที่สุดในโลก
ขนาดนั้นเชียว
ไม่อยากจะเชื่อ
ใช่เพราะว่ากินไอติมกะทิมาทั่วโลกแล้ว มันจะมีไข่เค็มที่คลุกเข้าไปกับไอติมกะทิแล้วก็มีไข่ไก่ที่คลุกเข้าไปกับไอติมกะทิจนมันเป็นไข่ที่แข็งอยู่ในไอติมกะทิและ top ด้วยไข่ดิบซึ่งมันถูกเรียกว่าไข่นิอ่างเดี๋ยวเราจะมาทำการเจาะไข่แดงไปพร้อมกัน
ต้องลองแล้วอ่ะวัน
อืม
ยัง
อืม เฮ้ยอร่อย
ไอติมกะทิเขาทำดีมากเนื้อเนียนมาก
ไม่น่าเชื่อว่าไข่พอมันผสมกับไอศครีมกะทิที่หอมละมุนแล้วมันยิ่งละมุนเข้าไปอีก
มันมีความ ใช่ มันเค็มๆอ่ะติดเหงือกเลยอ่ะ
เค็มๆเนี่ยยังเค็มอยู่เลยเค็มแบบกลมกล่อม
อร่อยเฉยอร่อยปะ เราจะกินแบบมีไข่ด้วย มีไข่ละลายด้วยอ่ะ แป้งหนึบมาก บัวลอยปั้นมือบัวลอยปั้นมือ พี่แนนชอบบัวลอยมากที่สุดจำเอาไว้นะทุกคนพี่แนนชอบบัวลอยมากที่สุด ไป เทก็ต้อง อร่อยมาก อร่อยมากกินกับอะไร
ก็เลย เอาเนี่ยบัวลอยร้านข้างๆมากินด้วย
เดี๋ยวตักเข้าไป
ครบแล้วค่ะ
ตักอันนี้เข้าไป ตักอันนี้เข้าไปในนี้ ร้านบัวลอยข้างๆกับไอติมนี้อ่ะ
วันเสาร์
เหมือนสวรรค์แล้วตอนเนี้ย
สวรรค์สวรรค์ อะไร เราจะปิดกันที่หนมเบื้องนะข้ามมาจากฝั่งโน้นอดกินหนมเบื้องเลยหนมเบื้องหมดแล้วเขาปิดร้านแล้ว มันไม่เหมือนกัน
เอาเหรอ
ไม่หมดไม่หมดยังเหลือนิดนึง
อันนี้ถุงละ60นะคะ แบบใส่ไข่ อันนี้ถุงละ100อันนี้ไม่ใส่ไข่ถุงละ50
เอาใส่ไข่
เอาแบบผสม
ได้เลือกได้เลย
อันนี้ไส้หวานเฮ้ยไส้เค็ม
อันนี้ไส้เค็มไส้เค็มเอาให้ถือไส้หวานไป
เอ้ยไม่ใช่ผู้ผิดไส้หวาน
อ้าว
นี่ไส้หวาน
มันหอมพริกไทยอ่ะ
หอมที่ไทยแต่ไส้เค็มไง
แล้วแป้งก็กรอบกำลังดีแป้งมันบาง
อันนี้ก็หวาน มันมีความหนึบ ถ้าไส้หวานมันเหมือนมันจะมีมะพร้าวอะไร
มันหอมไข่เป็ดเรารู้แล้วมันหอมไข่เป็ด ทั้งไส้ขาวแล้วก็ไส้หวานหอมไข่เป็ดทั้งคู่
มันไม่ได้มีครีมเหมือนทั่วไปนะมันไม่ได้มีครีมมันเป็นมะพร้าวอยู่ข้างใน
อืม
มันหอม
ใช่
แล้วก็ไส้ก็แน่นๆอย่างนี้เลยค่ะทุกคน
ได้อยู่แล้ว
เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนโดยเฉพาะออยที่พามากินร้านอร่อยๆนะคะ
แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราก็จะมากินอีกเพราะยังเหลืออีกตั้งหลายร้านที่ยังต้องไปกินค่ะ
ใช่ค่ะขอบคุณที่ติดตามชมไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย
บาย